สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับ 5762 เหมือนเดิมครับ ไถฆ่าหญ้าหวายนาครับพี่น้อง มื้อก่อนเจอดินแก่น มื้อนี้เจอดินทราย มันไถเกียร์ใดเนี่ยมาแล่นหันเถอะ ไถฆ่าหญ้าครับ 57 มันแล่นเกียร์ใดจะมาแล่นหัน โอ้ แทงเลิกอีหลี หญ้าหวายนานี่ มันไถเกียร์ใดของมันวะ คือแล่นหันแท้ มา หันมา 62 บาดนี่ จั่นหำจั่น เหยียบ ไปลอยเปลี่ยนข้อท่อถึงมาได้ล่ะนี่ มื้อก่อนก็ยังบ่ดัง มาแล้ว มาแล้ว เขาดีแต่ว่า หันกล้องไปทางไหนล่ะ เหยียบ คันนี้จะแล่นนิ่งกว่านะครับ 57 ตามมาติดๆ แต่ว่าความรู้สึกบัก 62 เข้าดีอีหลีครับ สรุปมันบ่ได้เป็นนำหางนะครับ มันเป็นนำรถ คันนี้ก็เข้าอยู่ครับ โอ้ แสบหูหลาย เข้าอยู่แต่ว่าบ่สู้ 62 62 เข้ากว่า รู้สึกว่ามันกดกว่ากัน เอ้า เจอดินทรายครับ ไงกบถีบคือกันครับ มาแล้ว มาแล้ว เจอหญ้าหวายนา ยังอีก บ่เข้าบ่ คายออกอีก คายออกอีก พ้อดินทรายแล้วพากันแล่นขนาดเนาะ คายแขนกลางออกอีกครับคันนี้ มันเป็นจั่งใดหาง มันบ่กด บ่กดสู้ 62 ตลบมาเลย